เชิญนายแพทย์เจตน์ ศิรธรานนท์ครับ
กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์เจตน์ ศิระธารานนท์สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ รายละเอียดของ พระราชกำหนดกู้เงิน2ฉบับ ปี 63 กับปี 64 เนี่ย มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะมาก ก็ต้อง ให้กำลังใจ แล้วก็ขอบพระคุณท่าน พลเอกชาติอุดม และก็คณะกรรมาธิการทุกท่าน ที่ มีความ อุตสาหะวิริยะ แล้วก็สามารถที่จะผลิต ผลงานที่ออกมาเป็นรายงานผลการดำเนินงาน มาให้พวกสมาชิกวุฒิสภา ได้อ่านและทำความเข้าใจ ท่านประธานครับ ใน รายละเอียด ของ วงเงินงบประมาณ ที่เป็นเงินกู้เนี่ย นอกจากรายละเอียดมันเยอะมากแล้วเนี่ย รายละเอียดเนี่ย มันยังถัวเฉลี่ยเบิกจ่ายข้ามกลุ่มกันได้อีก ซึ่งมันทำให้การติดตามเนี่ย ยิ่งยุ่งยากหนักเข้าไปอีกนะครับ แถม ในการเบิกจ่ายเนี่ย มันก็มีการเบิกจ่ายเป็นระยะระยะ เพราะว่าการทำงานของหน่วยงานราชการเนี่ย มันไม่สามารถ ดำเนินการหรือวางแผนการล่วงหน้า เอาไว้ได้ เพราะฉะนั้นการเบิกจ่ายก็จะเป็นไปตามสถานการณ์ หรือ ขึ้นกับวิธีการ ทางระเบียบพัสดุ นะครับ ในเรื่องของ การจ่ายวงเงิน การใช้จ่ายเงินผมจะยกตัวอย่าง คือมันมีอยู่3กลุ่มนะฮะเป็นที่เราพอจะเข้าใจกันว่า3กลุ่มที่แยกออกมาก็คือ กลุ่มหนึ่งก็เป็นเรื่องของทางด้านสาธารณสุข กลุ่มที่2ก็คือช่วยเหลือเยียวยาชดเชยให้ประชาชน กลุ่มที่3คือฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคมที่ได้รับผลกระทบ นะครับ ในพระราชกำหนดฉบับแรก1ล้านล้านบาท มันก็ตัวเลขมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ เข้าสภา ที่เรากำหนดวงเงินเอาไว้ก่อน เพราะว่าใน ตัวเลขที่เข้าสภามาเนี่ย ในกลุ่มที่1ทางด้านสาธารณสุขเนี่ย วงเงินที่ได้รับคือ 45,000 ล้านบาท ซึ่งพอใช้จ่ายจริงๆเนี่ยมันกลายเป็น 63,897 ล้านบาท กลุ่มที่2คือ 55,500 ขอโทษ 555,000 ล้านบาท ใช้จริงๆคือ 79,059 ล้านบาท เพิ่มขึ้นนะฮะ กลุ่มที่3ก็คือ 400,000 ล้านบาทฟื้นฟูเศรษฐกิจ สังคมที่ได้รับผลกระทบ พอใช้จริงก็กลายเป็น 227,042 ล้านบาท ลดลง ทีนี้ไอ้กลุ่มที่เพิ่มขึ้นกับลดลงเนี่ย คงต้องถามคณะกรรมาธิการว่า แล้วผลกระทบ มันมีไหม เพราะว่าไอ้เดิมที่เรากำหนดเอาไว้เนี่ยก็แน่นอนครับการกำหนด วงเงินกรอบ งบประมาณสำหรับเงินกู้เนี่ย มันไม่สามารถที่กำหนด ให้ได้เป๊ะๆหรือมันยากที่จะกำหนดให้มันถูกต้องแน่นอน อันนั้นก็อาจจะเป็นที่มาที่ไปของเราต้องมีพระราชกำหนดฉบับที่2เก็บตก แล้วก็เพิ่ม เงินในกรณีที่จะใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ซึ่งในพระราชกำหนดฉบับที่2เนี่ย ก็คิดว่าในวันนี้เนี่ยตามที่ทางท่าน ประธานคณะกรรมาธิการได้กล่าวมาแล้วว่า ใน 500,000 ล้านบาทเนี่ย เหลือเพียง 70,000 กว่าล้านบาท นะครับก็แน่นอนน่ะมันคงหมดนะฮะ แต่ว่าถ้าเราดูเม็ดเงินโดยรวม 1.5 ล้านล้านบาท ขอโทษ 1.5 ล้านบาทเนี่ย มันเทียบกับวงเงินงบประมาณแผ่นดินเนี่ย3 ล้านล้านบาทเนี่ย มันเป็นสัดส่วนที่น้อยมาก ไอ้คำว่าที่น้อยมากเนี่ยเราต้องเทียบกับประเทศอื่นๆทั่วโลกด้วย ประเทศอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาที่เขาสามารถพิมพ์เงินได้เอง ประเทศทางยุโรป ประเทศญี่ปุ่น ล้วนแล้วแต่ ต้องเพิ่มวงเงินงบประมาณ มาใช้จ่ายในกรณีที่ป้องกันและแก้ไข ปัญหาโควิด -19 ทุกประเทศนะฮะ ด้วย สัดส่วนของวงเงินงบประมาณสูงมากมหาศาล เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ต้องให้เครดิตรัฐบาลว่า เรา ใช้เงิน ไปในการสู้กับโควิด -19 เนี่ย น้อยมาก นะครับ ทีนี้พอเราลงในรายละเอียดแน่นอนครับ ในหลักๆมันหนีไม่พ้น เรื่องของสาธารณสุข เพราะว่าโควิด -19 เนี่ย มันเป็นเชื้อไวรัส นะครับสายพันธุ์ใหม่ นะครับแล้วก็มีการ เปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนสายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับมีการกลายพันธุ์ แล้วก็ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา2 ปีครึ่ง มันก็เป็นระยะเวลาที่ประชาชนในประเทศและก็ทั่วโลก ล้วนแล้วแต่ได้รับผลกระทบ นะครับแล้วก็มีความยากลำบากในการดำเนินชีวิตทั้งสิ้น ทีนี้ในส่วนของสาธารณสุขเองนะครับ เมื่อไปดูแล้วเนี่ย ใน วงเงินที่ได้รับในพระราชกำหนดฉบับแรก 45,000 ล้านบาทนะครับ แต่ว่าพอใช้จริงๆกลายเป็น 63,000 กว่าล้านบาท 63,897 ล้านบาท ทีนี้พอเราดู ในรายละเอียดแผนงาน 1.1 1.2 1.3 1.4 1.5 รวมทั้งสิ้นเนี่ย51 โครงการ มันเยอะมากนะฮะ ก็ผมคงต้องฝากทางคณะกรรมาธิการนะผมคงไม่ได้ซักถาม ว่าในการอนุมัติโครงการเนี่ยท่านได้ ดูไปที่เรื่องของความยั่งยืนของโครงการหรือไม่ ผมคิดว่าไอ้เรื่องความยั่งยืนของโครงการเนี่ยมันมีความสำคัญมากนะครับ เช่น การปรับปรุง ห้องความดันลบ นะครับของโรงพยาบาลต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของ การที่พัฒนานะครับ ในเรื่องของ นวัตกรรม ซึ่งมันจะส่งผล ต่อ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นถ้าหากว่ามันมีการระบาด รอบใหม่เกิดขึ้นจากไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ที่ไม่ใช่ โควิด -19 ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นและอาจจะเกิดขึ้นแน่ๆด้วย ในกรณีอย่างเงี้ยมันเป็น หลักว่าถ้าโครงการแล้วเนี่ยมันเกิดความยั่งยืน ผมคิดว่า มันก็สามารถที่จะอนุมัติได้ง่าย แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ในส่วนที่ได้รับงบประมาณและเป็นประโยชน์ต่อโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานกับอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ ที่มีความขาดแคลนอย่างมาก เพราะว่าในการอนุมัติงบประมาณในแต่ละปีเนี่ยมันได้ไม่พอหรอกครับ มันในยุคหนึ่ง เคยคิดว่าจะตั้งวงเงินงบประมาณสำหรับซื้อเครื่องมือแพทย์เนี่ยถึงแสนล้านบาท แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น เพราะว่าในการ เปลี่ยนแปลง ในการพัฒนาเครื่องมือแพทย์มันต้องทำอย่างต่อเนื่องตลอด ทีนี้พอเราไปดูในกลุ่มต่างๆเนี่ย มันก็จะมีที่มาที่ไปของโครงการต่างๆเยอะแยะผมไม่สามารถพูดในที่นี้แล้วเวลาก็หมดแล้วด้วยขอเวลา จากท่านประธานขอความกรุณาท่านอีกนิดเดียวเพราะว่า ผมสังเกตดูไม่ค่อยมีผู้อภิปรายเท่าไหร่นักนะครับ แต่นี้พอผมไปดูโครงการที่2นะฮะ พระราชกำหนดฉบับที่2เนี่ยนะฮะ พระราชกำหนดฉบับที่2เนี่ยพอเราลงไปดูตัวเลขนะ พบว่ามันมี2กลุ่ม ที่ใช้เงินอย่างมาก กลุ่มที่1คือวัคซีน วัคซีนเนี่ยผมดูแล้วในรายการที่ 1.1.4 โครงการวิจัยและพัฒนาวัคซีนโควิด -19 จุฬาโควิด -19 mRNA เพื่อทำการทดสอบ ทางคลินิกระยะที่ 3 และการผลิตเพิ่มขึ้น และการ ผลิตเพื่อขึ้นทะเบียนวัคซีนเพื่อใช้ในภาวะฉุกเฉินมันเป็นโครงการเดียวที่มีในประเทศไทย แล้วมันจะเกิด การพัฒนาต่อไป ให้ จุฬาเนี่ยสามารถผลิตวัคซีนได้ แล้วก็สามารถที่จะผลิตวัคซีนชนิดใหม่ๆได้อีก ตรงนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง นะฮะเมื่อเทียบกับ อื่นๆแต่แน่นอนครับประเทศไทยสถาบันวัคซีนก็เหมือนกับทั่วโลก คือเราซื้อวัคซีนมามากเกิน แล้วพอผลสุดท้ายเนี่ยฉีดไม่ค่อยได้ฉีดไม่เข้าเป้า มันก็จะต้องมีการทำลายวัคซีน อันนี้ผมก็ไม่ว่าเพราะว่ามันเป็นความจำเป็นของ สถาบันวัคซีนเป็นความจำเป็นของกระทรวงสาธารณสุขที่จะต้องซื้อวัคซีนมาเยอะ แล้วก็บริหารจัดการวัคซีนได้ลำบากผลสุดท้ายมันก็ต้องมีวัคซีนที่เสื่อมสภาพ เมื่อเราบริจาคให้ประเทศด้อยพัฒนา ไม่สามารถทำได้อย่างที่ต้องการนะครับอันนี้คือสิ่งที่คิดว่ามันจะมีความยั่งยืนนี่คือกลุ่มที่หนึ่งที่ คิดว่าไอ้พระราชกำหนดกู้เงินเนี่ยมันไปในส่วนนั้น ในส่วนที่สอง ในเรื่องโครงการค่าบริการสาธารณสุขภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ในส่วนของสปสช.ซึ่งเป็นผู้กำหนด อัตรา การจ่ายเงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเหมาจ่ายค่ารักษาพยาบาล ค่าใช้จ่ายสำหรับการตรวจ RT-PCR ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการกำหนดตัวเลขที่ค่อนข้างจะ ทำได้ลำบาก แล้วก็กำหนดตัวเลขไว้สูงแล้วตอนหลังๆตัวเลขมันถึง ถูกกำหนดให้น้อยลง ก็เห็นใจแล้วก็เข้าใจ เพราะว่ามันเป็นของใหม่แล้วเราไม่เคยเจอ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือทำให้ โรงพยาบาลเอกชน ร่ำรวยขึ้น โรงพยาบาลของรัฐ ก็มีฐานะการเงินที่ดีขึ้น นะครับ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ย เราก็คงจะ พูดแค่นี้มันก็เหมือนกับ ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ว่ามันมีส่วนที่จำเป็นต้องทำก็คือโรงพยาบาลเอกชนเขาช่วยโรงพยาบาลรัฐ อย่างมาก ในขณะที่มีการระบาดของโควิด -19 อย่างรุนแรงโดยเฉพาะในช่วงที่มีสายพันธุ์เดลต้า ส่วน โรงพยาบาลของรัฐเอง เนื่องจากมันมีการขาดแคลนงบประมาณอยู่ก่อนแล้ว มีการรัดเข็มขัดของ โรงพยาบาลต่างๆตรงนี้ก็เป็นการช่วยเหลือเพราะว่าสถานการณ์ของโรงพยาบาลที่ขาดทุนระดับ6ระดับ7ลดลงไปน้อยกว่าเหลือน้อยกว่า 1% ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วผมก็คงจะ สรุปสุดท้ายว่าในส่วนของ งบประมาณที่ลงทางด้านสาธารณสุขเนี่ย ก็คิดว่ามันมีความเหมาะสม นะครับ เพียงแต่ว่า อยากจะให้โครงการแต่ละโครงการเนี่ยถ้ามันสามารถที่จะยั่งยืนต่อเนื่องไป ได้มันก็จะเป็นประโยชน์ ต่อประเทศชาติโดยเฉพาะเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขผมคงจะต้องฝากทางคณะกรรมาธิการไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เห็นใจในการทำงานของทุกท่านแล้วก็ให้กำลังใจก็ขอขอบพระคุณ